สำนักถังเลิศภพจบแดนตอน141ตอน4ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love anime มาต่อกันเลย จางเล็กชวนรับคำและก้าวออกมาเธอจ้องมองฮัววีเฮาด้วยแววขบขันแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างรอยยิ้มของเธอดูไม่เป็นมิตรแผนเดิมคือมอบงาน7งานให้คุณแต่หลังจากที่ข้ารายงานต่อผู้อาวุโสของศาลาเทพสมุทรพวกเขาตัดสินใจว่าเนื่องจากคุณมีส่วนร่วมในสถาบันและคุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งของศาลาเทพสมุทรเช่นกันดังนั้นเราจะย่อทั้ง7งานมาเป็น3งานหัวของฮัววีเฮาบวมขึ้นเมื่อได้ยินคำว่า7 7รวมเป็น3ก็ดูดีแต่ทั้ง3งานนี้อาจจะยากมหาศาลคำพูดของจางเล็กชวนทำให้ฮัววีเฮาตกใจมากจางเล็กชวนกล่าวต่อประการแรกเพราะคุณได้รับคำสั่งสอนจากทั้งแผนกวิญญาณยุทธและแผนกเครื่องมือวิญญาณแล้วทั้งสองแผนกจะมอบหมายงานแยกกันซึ่งนี่คือ2งานแรกที่ได้รับมอบหมายจากอธิการบดียานและอธิการบดีเสียนตามหน้าที่ของอธิการบดีเสียนคือให้คุณสร้างกระสุนปืนใหญ่วิญญาณระดับ9ให้กับสำนักส่วนหน้าที่ของอธิการบดียานคือให้คุณเอาชนะเขาในการต่อสู้อะไรนะฮัววีเฮาจ้องจางเล็กชวนด้วยดวงตาเบิกกว้างและอ้าปากค้างราวกับว่าเขาเพิ่งเห็นการสืบเชื้อสายของพระเจ้านี่คือการสอบจบการศึกษาเหรอนี่มันสอบอะไรกันเนี่ยงานแรกของเขาคือการสร้างกระสุนปืนใหญ่วิญญาณระดับ9และงานที่2ของเขาคือการเอาชนะอธิการบดียานอธิการบดียานเป็นโตหลัวระดับ97ที่มีวิหกเพลิงส่องแสงเป็นวิญญาณยุทธของเขาเรื่องตลกแบบไหนกันเนี่ยจางเล็กชวนแซงทำเป็นไม่ได้ยินเสียงอุทานของฮูวีเฮาขณะที่พูดต่อส่วนงานที่3ของคุณคือการทดสอบความสามารถทั้งหมดของคุณทางสถาบันจะมอบงานที่3ให้คุณเมื่อคุณทำ2งานแรกสำเร็จและทางสถาบันจะให้คุณสำเร็จการศึกษาหลังจากทำงานแรกสำเร็จฮัววีเฮาพูดไม่ออกในตอนนี้เขาเหลือบมองจางเล็กชวนจากนั้นก็มองไปยังผู้อาวุโสชวนที่อยู่ถัดจากเธอเขาหัวเราะขมขื่นและพูดว่าผู้อาวุโสชวนคุณคิดว่าเราจะทำแบบนี้ได้หรือข้าจะเป็นแค่นักศึกษาที่สถาบันและข้าจะไม่จบการศึกษาตกลงไหมผู้อาวุโสชวนพูดอย่างขบขันใช่แน่นอนคุณอาจได้โรงเรียนจะภูมิใจที่มีนักเรียนอย่างคุณอยู่เสมอแต่ข้าต้องเตือนคุณอย่างหนึ่งฮัววีเฮาโรงเรียนมีกฎชัดเจนมากว่านักเรียนไม่ได้รับอนุญาตให้มีสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอาจารย์ทั้งอูทงปัจจุบันเป็นผู้ช่วยอาจารย์ของสถาบันดังนั้นจึงมีปัญหากับสถานะระหว่างคุณทั้งสองคนคุณสามารถเป็นนักเรียนต่อไปได้แต่จะไม่สามารถมีความสัมพันธ์แบบนี้กับอาจารย์ทั้งอีกในอนาคตทำตามที่คุณต้องการอาฮาฮัววีเฮารู้สึกเหมือนจะอาเจียนเป็นเลือดนี่เป็นการสมรู้ร่วมคิดนี่มันแผนการลวงตาจริงๆเขาได้กลิ่นของการสมรู้ร่วมคิดอย่างชัดเจนและมันก็เป็นการสมรู้ร่วมคิดจริงๆเขาเพิ่งพบตงเอ๋อทั้งอูถงเมื่อวานนี้และการทดสอบนี้เกิดขึ้นทันทีในวันนี้มันยากเกินคาดอย่างไม่น่าเชื่อพวกเขายังใช้ถังอูถงเพื่อข่มขู่เขาอีกนี่มันเกินไปแล้วจริงๆผู้อาวุโสชวนพูดอย่างเป็นกันเองหลังจากที่พวกเขารวมกันหานรั่วรัวทำข้อสอบสำเร็จการศึกษาและผ่านทันทีตอนนี้เธอเป็นครูในสถาบันดังนั้นจึงไม่มีปัญหากับสถานะของเธอคุณสามารถทำได้เช่นเดียวกันถ้าคุณผ่านการสอบสำเร็จการศึกษาฮัววีเฮาพูดอย่างหดหู่การทดสอบของข้าเหมือนกับศิษย์พี่หานงั้นหรือผู้เฒ่าชวนยังคงพูดต่อทำไมคุณถึงถามคำถามโง่ๆแบบนี้ภารกิจของโรงเรียนของเราคืออะไรเลี้ยงสัตว์ประหลาดไม่ใช่คนธรรมดาใช่ไหมในเมื่อเป็นเช่นนั้นนักเรียนของเราจะได้รับการสอบจบการศึกษาที่แตกต่างกันการสอบจบการศึกษาของนักเรียนลานด้านในแตกต่างกันสำหรับแต่ละคนดังนั้นการสอบของคุณจึงแตกต่างจากการสอบของหานรั่วรั่วอย่างแน่นอนจางเล็กส่วนพยักหน้าและพูดรู้แล้วว่าต้องพึงพอใจยังไงอยู่ห่าวทางสถาบันได้ใจคุณมากๆแล้วคุณมีเวลาจำกัดสำหรับการทดสอบนี้ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องโลภมากก็ได้ คุณสามารถทำข้อสอบนี้ให้สำเร็จได้ภายใน3 ปี มุมปากของฮัววีฮาวกระตุกศิษย์พี่หญิงใหญ่ เนื้อหาข้อสอบของข้าถูกตรวจสอบ และแก้ไขอย่างฉับพลันหรือเปล่าทำไมข้าถึงไม่ทำตามที่ได้รับมอบหมาย7มอบหมายล่ะ จางเล็กส่วนตอบอย่างภาคภูมิใจ ใช่ การทดสอบมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อคืนเราทบทวน และเปลี่ยนแปลงการทดสอบ คุณได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของผู้ควบคุมวิญญาณ8วง และแหวนทั้ง8ของคุณก็ไม่ธรรมดา การประเมินปกติจะตอบสนองความต้องการของเราสำหรับการทดสอบนี้ได้อย่างไร ข้าฮัววี่หาวเต็มไปด้วยความเสียใจ ความเสียใจก็แปรเปลี่ยนเป็นความเขียวขุ่นภายในใจของเขา ทำไมข้าถึงต้องเกรงแบบนี้ด้วยล่ะ ตอนนี้การทดสอบของข้าก็ยากเหลือเกินฮัวหยูหาวหัวเราะอย่างขมขื่น แต่มันไม่มีทางที่ข้าจะทำการทดสอบนี้ได้สำเร็จหรอก คุณก็รู้ว่ามันยากแค่ไหนที่จะสร้างกระสุนปืนใหญ่วิญญาณระดับ 9 ดังนั้นคุณจะมอบหมายงานที่ยากขนาดนี้ให้ข้าได้ยังไงกัน นั่นมันยากเกินไป และผู้อำนวยการหยาน คุณเป็นถึงผู้เหนือธรรมชาติอันดับ 97 และข้าก็เพิ่งผ่านอันดับ 80 มา มันยังมีช่องว่างที่ไม่สามารถข้ามไปได้ระหว่างเราสองคน ข้าไม่คิดว่าข้าจะไปถึงอันดับของคุณได้แม้จะผ่านไป 30 ปีแล้ว ไม่ต้องพูดถึง 3 เหยียนเศร้าเจอยิ้มจางๆ พอแล้ว หยุดประเมินค่าตัวเองต่ำไปซัก ข้าจะไม่รู้ความสามารถของคุณได้ยังไง คุณเก่งกาจที่สุดในการสร้างปาฏิหาริย์สำหรับการเป็นอันดับ 97 หลังผ่านไป 30 ปี ข้าไม่คิดว่าคุณจะใช้เวลานานขนาดนั้น เอาล่ะ ทำไมไม่ให้ข้าไม่ให้ช่องว่างคุณบ้างล่ะ คุณมีทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธกับถังอู่ถงไม่ใช่เหรอ การทดสอบนี้จะช่วยให้คุณทั้งสองจับกลุ่มต่อสู้ พิจารณาว่างานของคุณจะสำเร็จหากคุณทั้งสองสามารถร่วมมือกันและเอาชนะข้าได้ เซียนหลินเอ๋อพยักหน้าและกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นข้าจะให้อิสระแก่คุณด้วย คุณมีชวนจือหวนนักวิศวกรรมวิญญาณระดับ 9 ของสำนักถังไม่ใช่เหรอ ทำไมเราไม่ทำแบบนี้ล่ะ คุณสามารถร่วมทีมกับเขาได้ และเขาได้รับอนุญาตให้ช่วยคุณ คุณสองคนจะต้องสร้างกระสุนปืนวิญญาณระดับ 9 2 กระบอกสำหรับสำนัก และจากนั้นคุณสามารถพิจารณาว่างานของคุณเสร็จสมบูรณ์ นั่นมันการกรรโชก นั่นมันการกรรโชกแรงงานชัดๆฮัวหยูหาวอยากจะร้องไห้แต่เขาเพิ่งได้พบกับถังอู่ถงอีกครั้งและอารมณ์ของเขาก็ดีเกินไป เขาอยากจะร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตาไหลออกมา ผู้อาวุโสชวนดึงใบหน้าที่เอื้อเฟื้อและกล่าวว่า เนื่องจากทุกคนตัดสินใจที่จะผ่อนปรน ข้าก็จะทำเช่นกัน ก่อนที่คุณจะทำการทดสอบให้เสร็จภายใน 3 ปี ข้าจะอนุญาตให้คุณอยู่กับถังอู่ถงชั่วคราว แต่ถ้าคุณไม่สามารถทำงานให้เสร็จภายใน 3 ปี อย่าโทษบ้านที่แยกคุณสองคนออกจากกัน ใบหน้าของฮัวหยูหาวเปลี่ยนเป็นสีดำ มีความแตกต่างกันมาก หรือไม่ระหว่างการผ่อนปรน มีหรือไม่ มีหรือไม่ เหยียนเศร้าเจอยิ้มและพูดว่า เด็กๆ ต้องมีความมั่นใจในตัวเอง นี่ถือเป็นทั้งแรงกดดันและแรงบันดาลใจสำหรับคุณ เดิมที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะกดดันคุณมากนัก แต่ตอนนี้คุณได้อยู่ด้วยกันกับอู่ถง คุณต้องอารมณ์ดีมากๆ ความกดดันนั้นจะต้องได้รับการปลดปล่อยไม่น้อย เราไม่สามารถก้าวหน้าได้โดยไม่มีความกดดันเลย เนื่องจากความกดดันเดิมของคุณได้ถูกยกเลิกแล้ว เราก็จะกดดันคุณอีกครั้งเพื่อที่เราจะได้หลีกเลี่ยงคุณไม่ ให้มีสมาธิหรือไม่ต้องออกแรง โหดเหี้ยมฮัวหยูหาวไม่สามารถพูดอะไรมาเถียงได้อีกแล้ว สถาบันการศึกษาได้สอน และช่วยเหลือเขามาหลายปีจนเขาสามารถกลายเป็นหนึ่งในชนชั้นสูงของคนรุ่นใหม่ได้ ตอนนี้ทางสถาบันต้องการสร้างปัญหาให้กับเขาในการประเมินและกดดันเขา เขาจะพูดอะไรได้ ใบหน้าของฮัวหยูหาวดำคล้ำมากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ การแสดงออกของเขาก็เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ถังอู่ถงบีบมือของเขาฮัววิหาวหันไปหาถังอู่ตงพร้อมกับยิ้ม คณบดีหยานพูดถูก การกดดันไม่ใช่เรื่องแย่ คุณไม่ใช่คนเดียวที่ต้องทำงานหนัก ข้าก็ต้องเหมือนกัน เราสามารถทำงานหนักด้วยกันได้3 ปีไม่ถือว่านานแต่ก็ไม่สั้นเกินไปคำพูดของถังอูถงเหมือนมีพลังบางอย่างที่เหนือกว่ายาวิเศษใดๆสำหรับฮูวีเฮามันเหมือนเป็นพลังที่สะกดความสับสนวุ่นวายและบรรเทาความเหน็ดเหนื่อยในหัวใจของเขาเขาสูดหายใจเข้าลึกๆอย่างหนักแน่นก่อนจะหันไปมองบรรดาผู้อาวุโสที่อยู่ตรงหน้าแววตาของเขามั่นคงขึ้นพร้อมกับพยักหน้าแล้วเอ่ยออกมาเสียงหนักแน่นว่าเอาล่ะข้าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อผ่านการทดสอบนี้ผู้อาวุโสชวนยกยิ้มอย่างพอใจแล้วตอบกลับด้วยน้ำเสียงสงบว่าถูกต้องแล้วไม่จำเป็นต้องกังวลไปในช่วงเวลาที่เจ้ามุ่งบ่มเพาะเพื่อการทดสอบขั้นสุดท้ายนี้สถาบันจะไม่มอบหมายงานพิเศษอื่นๆให้เจ้าอีกเจ้าต้องใช้เวลานี้ฝึกฝนอย่างเต็มกำลังและอย่าลืมว่าการเดินทางไปแนวหน้าของเจ้าครั้งก่อนได้นำความเสียหายใหญ่หลวงมาสู่จักรวรรดิจันทรา เจ้าสังหารตัวหลัวผู้ชั่วร้ายและทำลายกองทัพวิศวกรยานของพวกเขาไปหนึ่งกองสิ่งนี้คือบาดแผลลึกสำหรับจักรวรรดิพวกเขาจะไม่กล้าขยับเคลื่อนไหวใดๆในเร็ววันแน่นอนแต่ในคำพูดต่อมาของผู้อาวุโสกลับทำให้หัวใจฮูวีเฮาสถานสะเทือนข่าวที่ได้รับจากแนวหน้าบอกเราว่าจักรพรรดิจันทราผู้เป็นที่รู้จักในนามวันคีรีสุริยันจันทรากำลังตั้งครรภ์คำคำนี้เหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางอกของเขาฮัวอวีเฮาตัวสั่นเล็กน้อยแน่นอนว่าเขารู้ดีว่าวันคีรีสุริยันจันทรานั้นคือใครความทรงจำที่แฝงไปด้วยความซับซ้อนผุดขึ้นในหัวใจของเขาอย่างห้ามไม่อยู่ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับจูจือไม่เคยถูกนิยามอย่างชัดเจนมันคลุมเครือเกินกว่าจะเรียกว่าศัตรูและลึกซึ้งเกินกว่าจะปฏิเสธว่าพวกเขาเคยมีบางสิ่งร่วมกันเขาจำได้ดีว่าช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกันในสถาบันวิศวกรรมวิญญาณจักรพรรดิตอนนั้นเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตงเอ๋อคือผู้หญิงจูจือคือผู้หญิงคนแรกที่ทำให้หัวใจของเขาสั่นไหวแต่เพราะสถานะและเป้าหมายที่แตกต่างกันทำให้ทั้งคู่ต้องค่อยๆแยกห่างออกไปจนกระทั่งกลับมาพบกันอีกครั้งในสนามรบจูจือเคยบอกว่าเขาเป็นคนที่ใจอ่อนแต่ความจริงแล้วเธอเองก็ใช่ว่าจะเข้มแข็งไร้ความรู้สึกเพราะเมื่อต้องเผชิญหน้ากับเขาเธอเองก็ไม่อาจใจแข็งได้อย่างแท้จริงทว่าในความเป็นจริงฮูวีเฮาก็ไม่อาจพัฒนาความเป็นมิตรกับเธอได้เช่นกันเพราะระหว่างพวกเขามีกำแพงที่ชื่อว่าโชคชะตาขวางกั้นเอาไว้จูจือกำลังตั้งครรภ์ลูกของซูเทียนหรันจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิจันทราแม้ว่าฮูวีเฮาจะรู้ว่าพวกเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์หรือความรู้สึกแบบนั้นอีกต่อไปแต่หัวใจของเขาก็ยังอดรู้สึกขมขื่นเล็กน้อยไม่ได้ความรู้สึกนี้ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นผู้ชายที่ไม่สามารถละเลยได้เขาหัวเราะอย่างขมขื่นและพยายามกลบเกลื่อนความรู้สึกนั้นในใจผู้อาวุโสเนื่องจากการสอบจบการศึกษาเป็นแบบนี้ข้าจะรีบกลับไปทำงานให้หนักฮูวีเฮาพูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆและเดินจากไปด้วยท่าทีรีบร้อนแต่ทันใดนั้นผู้อาวุโสชวนก็เรียกเขาไว้อย่ารีบร้อนขนาดนั้นฮูวีเฮาหยุดและหันไปมองด้วยความสับสนผู้อาวุโสชวนเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงสงบแต่หนักแน่นเจ้าดูสิพวกเราผู้อาวุโสรวมตัวกันเพื่อเจ้าทั้งหมดนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเราไม่สามารถปล่อยให้การเดินทางครั้งนี้ของเจ้าผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์จะว่าไปแล้วหากเจ้ารู้จักตัวเองและเข้าใจศัตรูเจ้าย่อมสามารถคว้าชัยชนะได้ข้าเกรงว่าเจ้าจะยังไม่เข้าใจความสามารถของเจ้าเจ๋อทำไมเจ้าทั้งสองไม่ลองฝึกกับเจ้าเจ๋อก่อนล่ะประการแรกเพื่อให้เราพิจารณาได้ว่าพวกเจ้าทั้งสองแข็งแกร่งแค่ไหนประการที่สองนี่คือโอกาสที่ดีให้เจ้าศึกษาและเรียนรู้ความสามารถของเจ้าเจ๋อหากทำได้เช่นนี้เจ้าย่อมมีเป้าหมายและแนวทางในการฝึกฝนสำหรับอนาคตฮัววีเฮาและถังอูถงมองหน้ากันอย่างประหลาดใจเหยียนเฉาจือคือใครกันเขาคือคณบดีแผนกวิญญาณยุทธของสถาบันเขี้ยวหมาป่าอดีตเจ้าศาลาเทพสมุทรศิษย์คนโตของมู่เอินและยังเป็นศิษย์พี่ของฮูวีเฮาอีกด้วยแถมยังเป็นโอลัวเหนือธรรมชาติอันดับ 97 ความแข็งแกร่งของเขาจัดอยู่ใน 5 อันดับแรกของสถาบันฟีนิกซ์ส่องแสงของเขาเต็มไปด้วยความลึกลับและอำนาจที่ยากจะคาดเดา การต้องฝึกฝนกับเขานั้นไม่ได้หมายถึงเพียงการทดสอบร่างกายและวิญญาณเท่านั้นแต่ยังหมายถึงการทดสอบความอดทนความคิดและกลยุทธ์ของฮัววีเฮาและถังอูถงไปพร้อมกันฮัววีเฮาและถังอูถงเพิ่งบรรลุวงแหวนวิญญาณที่ 8 เมื่อไม่นานมานี้ในแง่ความแข็งแกร่งมีไม่ถึง10คนที่อาจเทียบกับเยี่ยนเส้าจือได้แต่ถ้าพิจารณาทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธของพวกเขาด้วยความแตกต่างนั้นก็ชัดเจนยิ่งขึ้นความจริงก็คือผู้อาวุโสของศาลาเทพสมุทรได้ประชุมเมื่อคืนวานเพื่อพูดคุยถึงทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธของฮัววีเฮาและถังอูถงพวกเขาไม่ได้ตั้งใจสร้างปัญหาให้เพียงเพราะไม่มีอะไรทำเหตุผลที่เลือกการประเมินที่ยากทั้ง3นี้คือเพื่อให้ฮัววีเฮาใช้เวลาในการฝึกฝนอย่างเต็มที่ทั้งในสำนักและสำนักถังผู้อาวุโสมองเห็นอนาคตอันรุ่งโรจน์ของสถาบันเช็คจากทักษะการหลอมรวมวิญญาณทั้ง4ของฮัววีเฮาและถังอูถงเจ้าแห่งวิญญาณทั้งสองถือเป็นเจ้าแห่งวิญญาณระดับสูงและสามารถปลดปล่อยทักษะการหลอมรวมวิญญาณได้4ทักษะนั่นหมายความว่าเมื่อพวกเขากลายเป็นตัวลั่วฉบับพวกเขาอาจสามารถต่อสู้กับตัวลั่วขั้นสุดยอดได้แม้ว่าสถาบันเช็คจะอ่อนแอเมื่อเทียบกับโบสถ์ในแง่ความแข็งแกร่งโดยรวมสิ่งเดียวที่พวกเขาสามารถพึ่งพาได้คือหลักฐานของสถาบันที่สั่งสมมากว่าหมื่นปีนอกจากนี้ยังมีความสัมพันธ์ซับซ้อนระหว่างจักรพรรดิมังกรโตหลัวหลงเสี่ยวเหยาเทพแห่งความตายโตหลัวเย่ซีสุยและเทพมังกรโตหลัวมู่เอินแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า